เรื่องผีผี เรื่องจอมคาถา ประพันธ์โดย ฟ้าใสไอรดา อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอนที่สี่ ตอน ปู่หาญกับเมียเด็ก ใบหน้าปู่หาญจอมคาถาแห่งมนต์ดำ เครียดทะมึง ดวงตาเหลือกถลน ริมฝีปากอ้าแสยะด้วยความโกรธ เมื่อรู้ว่าโหงพายบริวารภูตที่ปลุกขึ้นมาจากการใช้งาน มีอันต้องพ่ายแพ้กลับมา อีกทั้งวิญญาณผีที่เสกเข้าไปอาศัยอยู่ในซากลูกหนู ก็แตกดับ ไร้สิ้นที่จะนำมาเป็นทาสเช่นเดิม ฝ่ามือใหญ่หยาบฟาดลงกับพื้นกระดานดังปัง ระยำ ไอ้คนนั้นมันเป็นใคร ข้าไม่รู้ดอกว่ามันเป็นใคร เพราะเล่นงานแบบไม่ทันตั้งตัว เจ็บปวดแทบขาดใจ ดูเถิด ไฟแห่งอาคมของมัน เผาผลาญร่างข้าจนแทบสลาย พอปู่หาญช่วยดับไฟให้ข้าที เจ้าหงพายร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด ฝ่ามือใหญ่เน่าเฟะลูบลงไปบนเรือนกายที่มีเปลวไฟลุกโชน ขณะนี้กำลังเผาผลาญเนื้อเน่า กลิ่นเหม็นไหม้คละคลุ้ง ปู่หาญโกรธจนหนวดกระดิก หลับตาท่องคาถาชั่วครู่ แล้วฟาดฝ่ามือไปยังร่างเจ้าหงพาย เต็มแรงจนเสียงดังเปรี้ยง มันสะดุ้งเฮือก แหกปากร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด เนื้อปริแตกออกจากร่าง ปลิวว่อนตกลงไปที่พื้นเกลื่อนกลาด มันล้มลงนอนเกลือกกลิ้งไปมา โอ้ย พ่อปู่หาญเหตุใดทำร้ายข้าไหนว่าจะช่วยให้พ้นจากความทุกข์ทรมานไงเล่า ไอ้ผีชั่ว ทำงานไม่สำเร็จ แล้วยังมาร้องขอให้ข้าช่วยอีก ไม่ทำลายดวงวิญญาณเองแตกดับ ก็บุญโขแล้วเว้ย ไปให้พ้นพ้นหน้าข้าเดี๋ยวนี้เลย ปู่หาญใจคอโหดร้ายอำมหิตที่สุด ยังจะมาปากดี เดี๋ยวข้าจัดการให้สิ้นซากซะนี่ เอออย่า ข้ากลัวแล้ว โปรดไว้ดวงวิญญาณข้าด้วยเถิด หงพายร่ำร้องขอความเมตตาด้วยเสียงโหยหวน พร้อมทั้งกระเสือกกระสน ร่างที่เต็มไปด้วย เนื้อขาดรุ่งริ่งเว้าแหว่ง จากไปอย่างทุกข์ทรมาน เพียงร่างอันอัปภาค หลุดพ้นไปจากหางตา ปู่หาญผู้เหี้ยมโหด สะดุ้งตื่นจากสมาธิ เมื่อเสียงเคาะประตูละรัวขึ้น คิ้วหนาหงอกขาว ขมวดมุ่นเข้าหากัน ด้วยความไม่ชอบใจ แกตะโกนเสียงห้วน ถามออกไปทันที ใคร ชบาเองจ้ะพี่หาญ เสียงหวานลากให้ยาวยานดังขึ้น ช่วยคลายอารมณ์ตึงเครียดได้เป็นอย่างดี ปู่หาญลุกขึ้นขยับเสื้อผ้าในชุดขาวให้เข้าที่ ฝ่ามือแตะรูดลงไปบนเส้นผม ตั้งแต่เบื้องบนสูงสุด ยันส่วนปลาย แล้วขยับมาจัดหนวดให้ราบเรียบ รอยยิ้มปรากฏขึ้นโดยอัตโนมัติ ชบาเองหรือจ๊ะ พี่ขอโทษนะ เปิดประตูเข้ามาเถอะ จ้าพี่หาญ ตายจริง ทำไมกระถางธูปตกลงมาจากแท่นละจ๊ะ ฉันช่วยเก็บให้นะ ทันทีที่ประตูเปิดออก ร่างหญิงสาวในวัยยี่สิบต้นๆ ใบหน้าสวย ผมยาวดำขลับ ตกสยายไปจนถึงแผ่นหลัง ผิวเนื้อขาวผ่อง ร่างอวบอัด สวมเสื้อสายเดี่ยวรัดรูปสีส้ม กับผ้าถุงลายตีนเชิง ก้าวเข้ามา ดวงตากลมโตเบิกกว้าง เมื่อเห็นกระถางธูปดินเผา ตกลงไป นอนตะแคงที่พื้น เท่าสีเทาดำ เกลื่อนกระจาย เธอคุกเข่าก้มลงไปเก็บ ปู่หาญจ้องตาแทบถลน เมื่อเห็นส่วนคอเสื้อของหญิงสาว หย่อนต่ำลง เนินหนันเนื้อหน้าอก ล้นออกมาจากเสื้อชั้นในสีดำ ยั่วกิเลสให้พลุ่งพล่าน เสียงสูดปากจากตาแก่ตันหากลับดังขึ้น ฝ่ามือใหญ่วางแปะลงที่บั้นท้าย แล้วคลำเบาๆ กระตุ้นเลือดลมหญิงสาวให้ร้อนชา เธอหันมายิ้ม ก่อนที่จะโผกอดร่างแกร่งกำยำ ปลายจมูกโด่งระดมจูบที่แก้มชายชราขาวปู ด้วยความเสน่หา พี่หาญ ฉันคิดถึงพี่หาญตลอดเวลา นี่ก็หนีพ่อแม่มาหาพี่ ชบาขอนอนค้างที่นี่สักคืนเถอะนะ ชบาจะอยู่ที่นี่กี่คืนก็ได้ ไม่ต้องกลัว ไม่มีใครกล้าทำร้ายเอง แม้แต่พ่อแม่มาตามที่นี่ก็ไม่มีวันได้เห็นดอกจ้า ทำไมจ้าพี่หาญจ้า หญิงสาวผู้ลุ่มหลงปู่หาญถามด้วยเสียงว้าวอน เธอไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าถูกทำเสน่ห์ใส่ให้ลุ่มหลง นับตั้งแต่บังเอิญเจอกันที่ชายป่าแห่งหนึ่ง เพียงแค่สบตา รู้แต่เพียงว่ารักผู้ชายคนนี้เข้าเต็มเป่า ยอมที่จะสลัดชายหนุ่มหน้าคม ผู้หนึ่งออกไปจากใจ ไม่ยอมไปพบหน้าเขา และเธอสลัดได้แม้แต่พ่อแม่ของตนเอง ทุกครั้งที่คิดถึงปู่หาญ เธอจะหลบหนีออกจากบ้าน ดันด้นมาหา เพื่อให้ชายชราเสพสม จนปรีเปรมแล้วก็สมสารกลับบ้านในสภาพทรุดโทรม ปู่หาญกอดร่างอวบด้วยอารมณ์สวาท เสียงหัวเราะดังๆ หลุดพ้นจากริมฝีปากดำคล้ำ ฟันเหลืองเขรอะด้วยคราบสกปรก กลิ่นเหม็นบูดเน่าด้วยอาหารเก่าคละคลุ้งที่ฟุ้งออกมา ชบาหาได้รังเกียจแต่อย่างใด พี่ใช้มนต์กำบังร่างน้อง เอาไว้นะสิ ดีจ้ะ เราจะได้อยู่ด้วยกันไปนานๆ ทุกครั้งที่ฉันกลับบ้าน พ่อแม่ถามว่าไปไหน ฉันไม่เคยปริปากบอก มีแต่แม่ร้องไห้ ขอร้องไม่ให้ฉันหนีหาย แต่ใครจะทนได้ คิดถึงพี่หาญใจแทบขาด โถสุดที่รักของพี่ มาที่หน้าแท่นบูชาเถิด นอนลงตรงนี้ เราจะมีความสุขด้วยกัน จ้ะ ฉันจะไม่ทำให้พี่หาญผิดหวัง เสียงสาวรุ่นหลาน กระเสาด้วยไฟแห่งเสน่หา มือเรียวสวย ผลักร่างกำยำของชายวัยเจ็ดสิบ ให้นอนลงที่พื้น แล้วเธอก็ขึ้นไปอยู่บนเรือนร่างเขา ใบหน้าอิ่มเกลี้ยงเบ้นิดๆ เมื่อสัมผัสกับร่างกายแกร่ง อุ๊ย นี่อะไรจ๊ะ ประหลาดขิกไง ว้าย ทำไมมันเยอะแยะอย่างนั้นจ๊ะ ไม่ต้องกลัวดอก พี่จะถอดมันออก ถอดออกหมดทั้งพวงนี่เลย ชบาตื่นตาตื่นใจ ต่อประหลัดขิกใหญ่น้อย ที่ร้อยเป็นพวงยาวของเส้นเชือกสีดำคล้ำ ปู่หาญหัวเราะชอบใจ <laughs> นี่คือเครื่องรางชนิดหนึ่ง อย่าใส่ใจเลยจ้ะ เวลานี้เราต้องตักตวง เอาความสุขใส่ตัวให้มากที่สุด ชายชรา แต่ใบหน้าอ่อนกว่าวัย กล่าวด้วยดวงตาเป็นประกายวาววับ ตาเฒ่า ผู้ไม่อิ่มเอมในตัณหา ยังคงกอดรัดสาวรุ่นหลาน สลับกับจูบที่แก้ม เสียงหัวเราะชอบใจจากชบาดังขึ้นเป็นระยะ ทั้งสองนัวเนียกันต่อหน้าแท่นบูชาที่เต็มไปด้วยเทวรูปต่างๆ หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัว อีกทั้งกะโหลกผีทั้งสองที่วางคู่กัน ภายในเบ้าตากลวงโบ ทอประกายวาววับ ราวกับมีกองไฟสุมอยู่ข้างใน เวลานี้ชายหญิงต่างวัย หาได้ใส่ใจต่อสิ่งต่างๆ มีแต่เพียงไฟแห่งตัณหาที่คุโชน ต่างพยายามที่จะดับมันลงโดยเร็วที่สุด ไม่รู้ว่าป่านนี้ ปู่หาญปล่อยของไปจัดการกับไอ้มารหัวใจข้าหรือยัง เสียงดังผ่านริมฝีปากหนา ไร้รอยจีบหยักเบื้องบน ใบหน้าอูมด้วยฤทธิ์แห่งแอลกอฮอล์ร้อนแรงที่กรอกเข้าปากเป็นประจำ บัดนี้อุ้งมือยังคงจับแก้วเหล้าเอาไว้แน่น ลูกน้องที่นั่งใกล้ๆ รู้ใจรีบรินเหล้าป่าจากไห ลงไปในแก้วทันที ฉันคิดว่าไม่พลาด ปู่หาญพูดคำไหนเป็นคำนั้น กูก็กลัวว่าปู่หาญมัวแต่ระเริงอยู่กับนางชบา จนลืมหลานน่ะสิ ฮะ นางชบามาที่เรือนปู่หาญหรือ เออ มาได้สองคืนแล้วนางนี่ก็ร่านไม่เข้าท่าแอบหนีพ่อแม่มาให้คนแก่หลับนอนให้ค่าฟรีๆก็ยังไม่เอาเลยปู่หาญก็น่าจะรู้แก่ใจดีนี่นะอะไรวะไอ้ก้อนมึงพูดอะไรกูฟังไม่รู้เรื่อง ชายอันธพาลเริ่มเสียงดัง หลังจากกระดกแก้วเหล้าดื่มน้ำอันร้อนแรงผ่านลำคอไปจนเกือบหมดแก้วใบหน้าแดงก่ำก้อนลูกน้องคนสนิทรีบแจงก่อนที่ปลายเท้าจะตวัดชายโครงเหมือนทุกครั้งที่เหิมอารมณ์เสีย ก็ปู่หาญทำเสน่ห์ใส่มันนางชบาก็หลงเป็นบ้าเป็นบออยู่นี่ไง อย่าใส่ความปู่กูถ้าพ่อกูได้ยินมึงกระเด็นไปติดข้างฝาโน่นแล้ว โธ่พี่เหิมอย่าพูดถึงกำนันโลหิตสิขานั้นโหดเกินไม่ฟังอะไรขอตืบก่อนแล้วค่อยว่ากัน เออเห็นจะจริงกูก็เพิ่งรู้ไม่มีผู้หญิงสาวที่ไหนหรอกวะอยากกอดคนแก่นอกจากเงินและโดนเสน่ห์กูเองก็เคยรู้ว่าเวลาที่ปู่หาญอยู่กับนางชบาเป็นยังไง ใช่ฉันเองก็อยากรู้เหมือนกันพี่ คำพูดของลูกน้องสะกิดความรู้สึกอย่างจังเหิมพยักหน้าไปมาเกิดอาการอยากรู้ทันทีจึงสะกิดสีข้างก้อนเบาๆบุยใบไปยังห้องพิธีของปู่หาญก้อนทำเสียงจีจ๊ะแล้วหลับตาพริมวาดมโนภาพกลางอากาศระหว่างคนแก่กับเด็กสาวด้วยอารมณ์บันเจิดงั้นเราไปแอบดูดีไหมพี่ เออกูก็อยากรู้เหมือนกันถ้าแจ๋วจริงกูจะขอน้ำมันพรายจากปู่ไปดีใจสาวๆที่กูแอบชอบเอามาสนุกก็ดีเหมือนกันนะ แบ่งให้ฉันบ้างนะพี่ไม่มีคำพูดใดๆ จากชายผู้มีริมฝีปากหนา นอกจากเดินจรดปลายเท้าย่องเบาๆไปยังห้องหน้าทำพิธีของปู่หาญเขาพยายามมองหาร่องรอยแตกใบหน้าอยากรู้อยากเห็นเงยขึ้นเบื้องบนแต่แล้วหัวใจแทบหยุดเต้นเมื่อเห็นตุ๊กแกตัวใหญ่กว่าท่อนแขนดวงตาปูดโปนแดงกล่ำกำลังไต่ลงมาอย่างรวดเร็วเหิมหงายหลังก้นจำเบ้าแหกปากร้องรั่นด้วยความกลัวสุดขีด